สวัสดีจ้า อ่าอีหลาคอยรับหรอบ่
รับละจ้า
ท่อรถ ขอท่อรถไหมเอาอยู่บ่ ป้ายทะเบียนรถ แน่
บ่จ้า
ป้ายแดงอันนี้บ่เอาติ
ไอแดงพูดเลย
ไปแดงไหน
ไอแดง
ป้ายแดงเก่าเราน่ะแปดหาซีแล้วนำอยู่บ่ เอาอุ้งอิงอ่ะ
บ่จ้า
วันนี้จุดถูกแล้วไป ป้านนท์ไม่ใส่นอ
ด้านหน้าเลยค่ะบูธกะทิเลยค่ะคุณพี่
ไม่เอาเหรอรางวัล
ไม่ค่ะ ถูกหวยทุกวันอยู่
ที่ไปไหนเนี่ยไปเล่น
ต้องถามก่อนว่าไปบ่เป็น
ไปไหวแม่เขาไปไหวเล่า
ฮะ
ไปไหวเล่าเขาไปไหวเล่า
เออขอเข้าใจแล้ว
อย่าบอกบ่ม่วนเขาถ่ายคลิปอยู่ กรุณาพูดให้เพราะๆด้วย อี แอล
<laughs> คนผุดเพาะ
เขาถ่ายคลิปอยู่เด้อมันบอกไปรีบเลย
<laughs>
อืมเห็นว่าเนี่ยเขาถ่ายคลิปอยู่เห็นว่า
เจ้าต้องเติมคุณใส่น้ำ เจ้าต้องเติมคุณใส่น้ำ
พูดกับเพื่อนมันต้องพูดเพราะๆนะ มันต้องเว้ามวนๆด้วย
แม่กุ้งไม่ถุงดำไหมครับ อยู่ไหนครับ
ซื้อหน่อยค่ะ
แป๊บ โอ้ถ่ายคลิปอยู่บ่ว่าง เดี๋ยวมันก็ย่างมาหาเองดอก
แม่งเป็นยังไงแอล
เพราะว่าจะขึ้นไปอันนั้น วันนี้ขออนุญาต
ถามว่าแม่งเป็นยังไง
ขนชุดเพชรออกมาให้หมดด้วย ทั้งหมดเลย เพราะว่าลังซื้อมาแล้วค่ะ เอาไอ้ที่ไม่
พูดแม่
เอาที่ไม่ซ้ำอ่ะ
แม่กินข้าวปุ้น
เอาที่ไม่ซ้ำนะไว้ที่นี่ ไอ้ที่ซ้ำนะเดี๋ยวขึ้นรถหมดเลย
เกี่ยวข้าวปุ้น
เคบอ ไอ้ที่ซ้ำนะไว้ตรงนี้ ไอ้ที่ไอ้ที่ไม่ซ้ำนะไว้นี่ ไอ้ที่ซ้ำนะเอาหนีขึ้นหมดเลย จะซื้อมาตั้งหาใบมันก็จะสูง
เนี่ยผู้ใดมาจอบกูเนี่ย
ลัง ไอ้ลังเกิบบ่ปานใดดอก แต่ลังอื่นอะ ไอ้ตัวชุดเพชรอะ ที่มัน ที่มัน ที่มันจะเน่าอะ ชุดที่มันอันนั้นไม่ได้ใส่ ชุดที่มันใส่อะ
แม่ข้าวปุ้น
บ่อยอะ
มา
ทำอะไรอ่ะ ข้าวมาแม่ จีน
กูกินข้าวกูมาซื้อมาให้ข้าวมันไก่
อุ้ยมีบอก
มี แซ่บอยู่
ไม่ทันแล้วเขากินข้าวเหนียวไปแล้ว
ซัวว่าสิกินแต่ข้าวสวยหั้นวะ ข้อย
หิวแห้งมันบ่ไหว
ข้อยก็บ่กินข้าวเหนียวแล้ว ข้อยกินแต่ข้าวสวยคุมื้อนี้
เรามาแบบน้ำมันรสชาติของเราครับ กินข้าวเหนียว
โทรศัพท์ก็มีโทรบอกค่ะ
อืมเกรงใจเขา
โอ๊ย เราบ่แม่นผู้ดี
ก็บ่ผู้ดีแหละแต่มีความเกรงใจอยู่แหละ
บ่ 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 สิโทรไปหาอยู่ว่าจั่งใดหั้นนะ ก็เลย โอ๊ย วุ่นวาย อยู่ ก็เลยบ่ได้โทรไปไส
แม่ดา ตักอันนี้มาเพื่อแม่กุ้งมันเราสิกินขนมจีนบ่นะ
กินแล้วก็กิน ย่อยแล้วก็กินคือเก่าล่ะ ลูกเต้าเด้าหลานข้อยหลายแท้ มื้อนั้นลูกเต้าข้อยอิ่มญ้อน อั่น ไก่เจ้าตัวหนึ่ง <laughs> พากันย่างเอาย่างเอาอิ่มเลย <laughs> ไก่ตัวเดียวน่ะแหม ขนมจีบแม่น อั่น สาละเมียไปกิน อิ่มข้าวเลยค่ะเช้า งงบ่ขนมจีบอยู่ไสบ่ บ่เห็น <laughs> ห้องน้ำมีอยู่ข้างหน้าเวทีกับหน้าวัดเด้อ ทางหลังเข้าบ่ได้ หากได้ห้านาที <laughs> มาเล่นนี้มาเล่นนี้มา ไอคิวบอกไอคิวเลยนั่นไอคิวมาเล่นนี้มาเล่นกับป้านี่มา นั่งอยู่คนเดียวอ่ะ ผีหลอกนะ
ถ้าไปเล่นข้างหน้าบ้าน ซัก
เล่นหน้า ไปเล่นยังเล่นหน้า
อย่าไปเกียร์เกียร์
ฮะ
ปะ
มันมีหยังเล่นข้างหน้า
มันมีอย่างไง
ทำไม่โกรธ
มันมีหยังเล่น ร้านค้าแหม
ทำไม่โกรธ
เดี๋ยวกินยังสมสมไหมแม่กุ้ง
บักม่วงดองในถังข่อยนะคะสี่ถุงก็ซื้อมานะ ม่วงดองเซเว่น บักนาวก็ได้ปะซะไปหาบักนาวกินเฮา มักสี่คือข่อยบ่ ข้อยมักสี่กับหก เออ เออ ไปเต็กแล้วบัดนี้ เห็นแล้วเห็นแล้วเข้าใจเดี๋ยวเราค่อยอัดคลิปมาแปดนาทีก่อนเจ็ดนาทีแล้วหากระเป๋าเงินอยู่ใส่ปะคิวคิวกินอะไรไหมลูกขนมไหมเอาอะไรโค้กไปแล้วเป๊ปซี่เปล่าพระเอกด้วยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวบอกกับพ่อพ่ออยู่ใส่ปะพ่อถุงขยะสั่งมาแล้วนั่นไอ้วัดคือกับเจ้าแม่หน่อยเออโอ้สั่งเดี๋ยวมึงหนีกันดอกคือบ่คือหมูเถอะวะเดินล็อกกันค่ะหาพระพามาไหนเรื่องค่ะพี่น้องเอ้าสามสิบวิใส่ซองให้เพิ่นไปยี่สิบสามเพิ่นกระเผาเลยนี่โอเคบายบายยี่สิบสามเผาเลยเด้หืยี่สิบสามสิเผาแล้ว
เขาไผ